การที่ภายในบ้านมีอุณหภูมิที่เหมาะสมจะส่งผลให้คุณอารมณ์ดีขึ้นอย่างมาก หากร้อนเกินไปคุณก็จะหงุดหงิดและฉุนเฉียว แต่ถ้าหนาวเกินไป คุณก็อาจไร้แรงบันดาลใจและเฉื่อยชา คุณควรตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะรู้สึกดีตลอดทั้งวัน และในเวลากลางคืน เราจะทำงานได้ดีขึ้น เมื่ออุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ถือเป็นอุณหภูมิที่ perfect สำหรับการพักผ่อน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก คุณดูดีอยู่แล้วล่ะ การจ้องตัวเองในกระจกนานเกินไปอาจทำให้เกิดความเครียดได้นะ คุณรู้สึกว่าตัวเองให้ความสำคัญกับข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆต่างๆในร่างกาย และมักส่องดูตัวเองในกระจกอยู่เสมอใช่หรือไม่ ยกเว้นถ้าคุณเป็นแวมไพร์อะนะ ถ้าใช่ คุณควรเปลี่ยนกระจกให้มีขนาดเล็กลง เพื่อหยุดตัวเองจากการสำรวจหน้ากระจกนานเกินไป ควรจัดระเบียบและใช้เวลาว่างสัก สองถึงสาม นาที เพื่อจัดการกับสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณ ใช้เวลาสัก ห้า นาทีสำหรับแต่ละพื้นที่ในบ้าน เช่นการจัดโต๊ะทำงาน แล้วคุณจะประหลาดใจว่าคุณภาพชีวิตของคุณเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน การทำความสะอาดสภาพแวดล้อมจะทำให้คุณรู้สึกจิตใจสงบ และการรักษาความสะอาดก็จะช่วยปรับปรุงสุขนิสัยของคุณได้ในตัว นิสัยเหล่านี้จะช่วยให้คุณควบคุมการกระทำและกำหนดทิศทางชีวิตของคุณได้ การผัดวันประกันพรุ่งอาจทำให้ชีวิตคุณดิ่งลงเหว ถ้าปล่อยให้มันเกิดขึ้น มันมักยากที่จะแก้ไขได้ คุณอาจเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการ list รายการเรื่องต่างๆที่คุณเคยหลีกเลี่ยง จากนั้นใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการมุ่งมั่นเพื่อทำสิ่งเหล่านั้น และแม้ว่าคุณจะยังทำไม่เสร็จก็ตาม แต่นั่นก็ถือเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการก้าวไปข้างหน้า และไม่นานคุณก็จะรู้สึกดีขึ้น เวลาได้ขีดฆ่ารายการเหล่านั้นออกไปจาก list ของคุณ ใส่เสื้อผ้าชุดโปรดเป็นครั้งคราว แม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปไหนก็ตาม การได้สวมใส่เสื้อผ้าที่ดูดีที่สุดของคุณจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองได้ในทันที คุณควรทำให้ตัวเองมีความสุข โดยไม่จำเป็นต้องรอโอกาสพิเศษ คุณอาจใส่มันออกไปทานอาหารกลางวัน หรือไปห้างสรรพสินค้าก็ยังได้ เอาล่ะ ของทุกอย่างในบ้านคุณมีที่ทางของมันอยู่แล้ว และถ้าไม่ ทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ล่ะ หากคุณนำมันออกมาก็ควรเก็บมันกลับเข้าที่ หากคุณเปิดมันก็ให้ปิดมันซะ ถ้าคุณย้ายมันลงมาก็ให้เก็บขึ้นไป และหากคุณถอดมันออกมาก็ให้แขวนมันกลับขึ้นไป หากใช้ชีวิตตามกฎง่ายๆเหล่านี้แล้ว คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมากเกิดขึ้นในบ้านของคุณ ทุกอย่างจะดูเป็นระเบียบขึ้น และคุณจะลดการทำงานบ้านได้ โดยจัดการกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ส่วนของใช้สำหรับโอกาสพิเศษ คุณควรนำมาใช้หรือมอบเป็นของขวัญ พวกมันแค่วางอยู่โดยเปล่าประโยชน์ เช่น หากคุณมีน้ำหอมขวดพิเศษที่ตั้งอยู่ตรงนั้นโดยไม่เคยได้ใช้ หรือชุดจานสวยๆที่เก็บไว้ในกล่องจนฝุ่นจับอยู่แล้วก็ คุณกำลังเสียโอกาส ควรสนุกกับการใช้งานมันเดี๋ยวนี้ ในเวลานี้มันมีค่ามากกว่าที่คิด เปิดรับโอกาสนั้นแล้วก็นำมันมาใช้ซะตั้งแต่ตอนนี้ ถ้ามันไม่ค่อยได้ใช้ คุณสามารถมอบให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวเพื่อมอบความรู้สึกดีๆ การจดบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกซาบซึ้งใจในแต่ละวัน จะทำให้คุณมีความสุขขึ้น มีคุณภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น การสร้างและการคิดยืนยันเรื่องในเชิงบวกซ้ำๆต่อกระบวนการที่คุณกำลังทำเพื่อปรับปรุงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนั้น ถือเป็นวิธีที่ดีในการสร้างสมดุล มันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงออกถึงความรู้คุณค่าต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น และยังช่วยเพิ่มความรู้สึกซาบซึ้งให้กับชีวิตของคุณด้วย การมองโลกในแง่บวกสนุกกว่าการคิดในแง่ลบเสมอ ตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นอีกเล็กน้อยทุกวัน เช่น หากคุณมักจะตั้งปลุกตอน เจ็ดโมงเช้า ก็ให้ลองตั้งปลุกเร็วขึ้นอีก ห้า นาทีในทุกวัน จนกว่าจะพบเวลาที่เหมาะสม มันจะช่วยให้คุณมีเวลาเพิ่มขึ้นในตอนเช้า เพื่อออกกำลังกาย นั่งสมาธิ อ่านหนังสือ วางแผนวันของคุณ หรือทำสิ่งต่างๆที่คุณชื่นชอบ มันอาจดูเหมือนไม่มากนะ แต่ช่วงนาทีเหล่านั้นสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างความเร่งรีบและการเริ่มต้นวันใหม่อย่างผ่อนคลายได้ การมีเวลาเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยในแต่ละวันจะช่วยลดความขี้หลงขี้ลืม เพิ่มประสิทธิผล และทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณเก็บที่นอนทุกเช้า นั่นถือว่าคุณทำภารกิจแรกของวันได้สำเร็จแล้ว คำแนะนำนี้ถือเป็นความจริงอย่างที่สุด การเก็บที่นอนหลังจากตื่นนอน จะช่วยเปลี่ยนแนวความคิดของคุณไปได้ตลอดทั้งวัน คุณภาพการทำงานของคุณจะพุ่งสูงขึ้น และเมื่อคุณทำงานใดสำเร็จแล้ว คุณก็จะต้องการทำให้มันสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มันเป็นโอกาสเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและประสบความสำเร็จ หากต้องการเปลี่ยนแปลงโลก ให้เริ่มต้นด้วยการเก็บที่นอนของคุณซะ ลองเล่นโยคะตอนเช้าหน่อยดีไหม โยคะดีต่อสุขภาพอย่างน่าเหลือเชื่อ นอกจากมันจะทำให้คุณแข็งแรงและกระชับแล้ว ยังส่งผลในด้านอื่นๆด้วย อย่างเช่น ความยืดหยุ่นและความสมดุล นอกจากนี้มันก็ยังผ่อนคลาย และทำได้ในบ้านของคุณเอง เพียงแค่วางผ้าขนหนูหรือปูเสื่อบนพื้น แล้วปลดปล่อยความเครียดออกไปจากวันของคุณ ส่วนการให้สุนัขหรือแมวนอนบนเตียงร่วมกับคุณนั้นอาจเป็นอะไรที่น่ารักและรู้สึกดี แต่นั่นอาจเกิดข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการแพ้ การนอนไม่หลับ สิ่งสกปรก และเส้นขน สิ่งเหล่านี้อาจส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพในการพักผ่อนและการฟื้นตัวของเรา มันยังสามารถเป็นสาเหตุของความหงุดหงิด ระดับความเครียดที่เพิ่มขึ้น และกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ คุณควรหาเตียงแยกสำหรับเพื่อนขนปุยของคุณ และใช้เวลาระหว่างวันเล่นกับพวกมันแทน คนส่วนใหญ่มักวางสิ่งของต่างๆลงบนโต๊ะและคิดว่าแค่แป๊บเดียว แต่พอมองดูในอีกหลายสัปดาห์ต่อมา คุณก็จะเห็นข้าวของกองสุมอยู่บนนั้น ซึ่งมันควรจะอยู่ที่อื่น ควรเริ่มต้นด้วยการจัดเรียงเป็นกองๆ จัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จากนั้นจึงทำความสะอาดให้ดี มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเวลาเดินเข้าไปในห้อง แล้วก็เห็นทุกอย่างสะอาดสะอ้าน แทนที่จะเห็นกองขยะสุมอยู่ ควรทำมันให้สะอาดเรียบร้อย โดยนำสิ่งของกลับไปเก็บไว้ที่เดิมเสมอ และแม้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปไม่ได้ตลอด แต่อย่างน้อยมันก็ดูดีได้ในช่วงเวลาหนึ่ง และควรดูแลประตูหน้าบ้านให้สะอาด มันอาจดูเหมือนไม่สำคัญ แต่จริงๆสำคัญนะ ถ้าหน้าบ้านของเราดูสะอาด คุณก็จะรู้สึกดีตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณกลับถึงบ้าน คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และพร้อมที่จะพักผ่อนในตอนเย็น การดูแลหน้าบ้านนิดๆหน่อยๆยังช่วยให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในบ้านของตัวเอง แล้วก็ทำให้คุณสบายใจในกรณีที่มีผู้มาเยือนโดยไม่คาดคิด คุณสามารถเปลี่ยนบรรยากาศของห้องทั้งห้องได้ ด้วยการตกแต่งที่เรียบง่าย และบางครั้งกำแพงที่ว่างเปล่า ก็แค่ต้องการการตกแต่งเล็กๆน้อยๆ ลองมองหางานศิลปะ รูปถ่าย หรือแม้แต่ภาพวาดของคุณเอง เพื่อมาเติมเต็มพื้นที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ให้แขวนมันเพื่อปรับปรุงพื้นที่ให้ดูดีขึ้น การเพิ่มชีวิตชีวาในพื้นที่ว่าง สามารถมอบความรู้สึกดีๆ ทำให้เรามีรอยยิ้ม แล้วก็เติมเต็มบ้านของเราให้มีลักษณะเฉพาะตัว คุณควรจะโทรหาเพื่อนๆ หรือสมาชิกในครอบครัวอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง คุณสามารถโทรได้ในระหว่างทำความสะอาดบ้าน ตอนพาสุนัขไปเดินเล่น หรือตอนที่คุณพักผ่อนอยู่ที่บ้าน มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมโดยธรรมชาติ ถึงแม้บางครั้งเราจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่การได้ติดต่อพบปะกับคนที่เรารักก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ แม้เราจะเป็นคนเก็บตัวก็ตาม การทำเช่นนี้ยังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีขึ้นด้วย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับทุกฝ่าย เราควรเปิดเพลงเพราะๆเพื่อสร้างบรรยากาศที่คุณต้องการในขณะนั้น ไม่สำคัญว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตาม ดนตรีเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในการปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ หาเพลงที่เหมาะกับความรู้สึก หากคุณต้องการผ่อนคลาย ให้เปิดเพลงช้าๆหรือแนวอะคูสติก แต่ถ้าคุณรู้สึกเศร้า ให้เปิดเพลงจังหวะสนุกสนาน ไม่ว่าเป็นแนวไหนก็ตาม ให้ดนตรีช่วยเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านของคุณ บางคนอาจรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ทิ้งสิ่งของนอกกายบางส่วนออกไปบ้าง นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอยู่ในบ้านที่ว่างเปล่านะ เพียงแต่มันไม่จำเป็นต้องมีสิ่งต่างๆมากมายที่เราสะสมไว้ทั้งหมดมาโดยตลอด รูปแบบบ้านที่ทันสมัยล่าสุดก็เปล่าประโยชน์ หากไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุเหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร หากของบางชิ้นทำให้คุณรู้สึกพอใจ แม้จะเป็นของเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ถ้วยรางวัลตั้งแต่สมัยมัธยมต้น คุณก็ควรเก็บมันไว้ อีกวิธีที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในพื้นที่ของตัวเองก็คือการให้ธรรมชาติเข้ามามีส่วนร่วม ต้นไม้ในบ้านจะช่วยทำให้ห้องมีอากาศสดชื่น ทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และทำให้คุณสดใสเบิกบาน คุณต้องดูแลต้นไม้ด้วยการรดน้ำและตัดแต่งกิ่ง สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างลักษณะนิสัยที่ดีได้ด้วย ต้นไม้ถือเป็นไอเดียที่ดีรอบด้านจริงๆ กลิ่นดอกไม้ที่หอมสะอาดยังส่งผลดีต่ออารมณ์ของเราได้ ดังนั้นควรใช้น้ำมันหรือเทียนหอม หากคุณต้องการคลายเครียดจากวันของคุณ กลิ่นลาเวนเดอร์ช่วยให้หลับสบาย ซึ่งเหมาะสำหรับตอนกลางคืน การวางมะนาวไว้ข้างๆขณะที่คุณทำงาน สามารถทำให้คุณรู้สึกดีและตื่นตัวขึ้นได้ แต่อย่าใช้กลิ่นที่แรงเกินไป กลิ่นใดๆก็ตามที่มีความเข้มข้นมากเกิน อาจทำให้รู้สึกเครียดและปวดหัวมากขึ้น ซึ่งนั่นตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการ การมีสัตว์เลี้ยงก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มันจะทำให้อารมณ์ของคุณดีขึ้นโดยรวม และยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆ เช่น ลดความดันโลหิตของคุณได้อีกด้วย การเลี้ยงสุนัขจะทำให้คุณมีสุขภาพดีและมีความสุขมากขึ้น เนื่องจากคุณต้องพาพวกมันไปเดินเล่นเป็นประจำ นอกจากนี้สัตว์เลี้ยงก็ยังช่วยคลายเครียดและความวิตกกังวลของคุณได้ด้วยการสร้างเสียงหัวเราะ และการแสดงออกถึงความรัก ไม่เชื่อถามคนที่เลี้ยงแมวดูสิ คุณสามารถทำให้ทุกๆที่มีความรู้สึกเหมือนบ้านได้ ด้วยการจัดวางแสงไฟ หลอดไฟที่มีเฉดสีขาวหรือเหลืองสามารถเสริมความผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ห้องของคุณรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น ส่วนการประดับเทียนและไฟหรี่จะช่วยเพิ่มความรู้สึกอบอุ่นน่าอยู่ให้กับทุกห้อง แม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะยึดตัวเองเป็นที่หนึ่งเสมอ แต่อย่าลืมว่าตัวคุณเองก็สมควรได้รับการปฏิบัติที่ดีเช่นกัน การมัวรอให้คนอื่นมาดูแลคุณ อาจทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิม เพราะมันอาจจะไม่เกิดขึ้น ควรหาเวลาให้ความสุขตัวเองเป็นครั้งคราว ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดีๆ ไปเดินเล่น หรือเพลิดเพลินกับช็อกโกแลตสุดพิเศษที่คุณมี ใช่แล้ว ช็อกโกแลต อย่าลืมให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นที่หนึ่ง การใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวันไปกับอุปกรณ์อย่างพวกทีวี สมาร์ทโฟน และวิดีโอเกม อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า แค่การดูทีวีและสตรีมมิ่งเพียงอย่างเดียว ก็อาจกินเวลาของคุณไปถึง สี่ ชั่วโมงแล้ว คุณอาจคิดว่ามันคือการผ่อนคลายหลังจากวันอันหนักหน่วง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณรับชมด้วย มันอาจทำให้เกิดความเครียดและความกังวลมากขึ้น การดูทีวีน้อยลงจะทำให้คุณมีเวลาไปทำสิ่งอื่นที่น่าตื่นเต้นกว่า ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแค่ส่งผลดีต่อเวลาว่างของคุณ แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมของคุณด้วย และนี่คือวิธีง่ายๆในการเตรียมพร้อมสำหรับวันที่มีประสิทธิผล ให้เตรียมเสื้อผ้าของคุณให้พร้อมสำหรับทุกสิ่ง ต้องการไปวิ่งหลังเลิกงานใช่ไหม การเตรียมชุดออกมาไว้แต่เช้าจะช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้คุณมากขึ้น การต้องเตรียมตัวสำหรับการวิ่งอาจทำให้คุณหมดกำลังใจแล้วก็อาจเลิกล้มได้ แต่การเตรียมทุกอย่างให้พร้อมไว้ก่อนจะช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ แม้ว่าคุณจะอารมณ์ไม่ดีก็ตาม นอกจากนี้การวางแผนล่วงหน้ายังช่วยให้ทุกเช้าของคุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นและไม่ต้องเร่งรีบ เพราะคุณจะได้ตัดสินใจเลือกเครื่องแต่งกายสำหรับวันนี้ไว้แล้ว ที่เหลือก็แค่ออกจากบ้านและทำให้มันเป็นจริง